ภารกิจของเราจะมาแลกตัว 93 ถึง 94 ก่อนนะครับมาเลยครับดูซิว่าลงทุนไปเท่าไหร่ครับโอ้โหลงทุนไป 36,390,000 นะครับไปเลยครับมาดูครับว่าแลกตัว 93 ถึง 94 จะได้มากกว่า 36 ล้านหรือเปล่าครับ ไปเลยครับ อ้าว 90 ถึง 92 อ้าวแล้วทำไมของเรานักเตะเราไม่ได้ล่ะ ดูสิ90 ถึง 92 ก็ใช่ไงแล้วทำไมแลกเปลี่ยนไม่ได้ล่ะครับ สวยแมวแล้ว อะไรกันนี่ ซื้อมาผิดสวยแมวแล้วอย่าบอกนะนักเตะที่เราซื้อมาซื้อขายไม่ได้ ก็ไม่ใช่นี่ครับแล้วทำไม เอามาแลกเปลี่ยนไม่ได้ล่ะครับผมละงงเลยครับทีนี้หรือจะเป็นบั๊กลองแลกตัวอื่นไปก่อนนะครับ ไปดูอีกทีครับ งงเลย อ้าว เฮ้ย ยังไงกันนี่ ถือว่าห้ามใช้นักเตะตัวจีนโอ้โห ถือมาลำบานเลยครับ ขายแดกดีครับลูกพี่รออะไรครับ รวยแมวเลย ขายกินอย่างนี้ก็ขาดทุนดิครับ แต่มันต้องขายอะครับทำไงได้ มีคนก็ไม่รู้แบบผมแน่นอนครับ ไปเลยครับขายกินแล้วดูสิครับขายกินจะขาดทุนหรือเปล่าเนี่ยครับ ขาดทุนอยู่แล้วครับ36 ล้านครับโอ้โห จบกันเถอะเรา ยังไม่ทันแรกก็ขาดทุนไปแล้วครับเนี่ย EA ครับไม่เป็นไรครับอันนี้ถือว่าเป็นคลิปบทเรียนสอนคนดูแล้วครับ ว่าตรุษจีนเราไปแลกเปลี่ยนไม่ได้นะครับ สงสัยคนจะซื้อกันบานแน่เลยตามผมเนี่ย เดี๋ยวมาดูขายหมดจะได้เท่าไหร่ ลงทุนไปบานเลย เหลืออีก2ตัวครับมาดู เมื่อกี้ลงทุนไป36ล้าน ขายกินจะได้เท่าไหร่นะโอ้โห เศร้าเลยกู ขายไปขายมาครับโอ้โหขาดทุนไป4ล้านโอ้โหจบ ซื้อนักเตะแลกเปลี่ยนมาไม่ได้ครับ เอาไปครับอยากจะแลก3ตัว เหลือต้องแลกตัวเดียวเท่านั้นนะครับทีหลังให้เข้าไปเช็คตรงนี้ก่อนนะครับนี่ เข้าไปดูตรงนี้ครับมันจะพาเราไปยังนักเตะนะครับที่ซื้อขายได้นะ ดูนักเตะมูลค่าต่ำๆครับโอ้โหต่ำสุดตอนนี้ก็ตัวละ5ล้านเนี่ยไปแล้วครับ โอ้โห ไปแลกเปลี่ยนทีนี้ขาดทุนแลกมันทีเดียวพอแล้วกันนะ แพงงั้นเลย เอาไปครับ ถือเนี่ยแหละมั้งถูกสุดแล้วเนี่ย5.3 ล้านเนี่ยครับ โอ้โหตัวละ5.6 ล้าน แต่เราก็ต้องแลกเพื่อให้คนดูได้เห็นนะ ตัว5.2 ล้านเลยโอ้โหเอา5.2 ล้านสองตัวไปแลกรอบเดียวพอแล้วกันนะเปลี่ยนใจครับ เงินหมดตูดไปแล้วครับ เหลืออีกตัว ไป เศร้าเลย สรุปตอนนี้ต้องลงทุนน่าจะ3ตัวก็น่าจะประมาณ15 ล้านนะแลกเปลี่ยน ไหนนะครับมายังไงครับ โอเคครับไปครับ15.6 ล้าน เมื่อกี้ขาดทุนไปอีก4 ล้าน19 ล้านไปเลยครับ แม่ที่อย่างนี้ให้กดแลกได้มันแสบจริงๆนะครับไม่ต้องรอเลยครับไปเลย เฮ้ย TOTY โปรตุเกสโลโอ้โห เฮ้ย เดอะเฮ้ยไม่ใช่โฟเดนเอ้ยแบบโอ้ย93โอ้โหตัว9 ล้าน แต่เราไม่ขายครับเราเก็บไว้เผื่ออนาคตมีให้แลกอีกครับไปต่อครับ เราไม่หยุดแค่นี้ครับแลกกันต่อครับ3ทีไปเลยครับ กี้ก็ขาดทุนไปแล้วครับ ไหนครับ ไปไหนอีกแล้วต้องเข้าไปใหม่ อย่าไปเก่งครับมันแลกไป3ทีครับ5 ล้าน 3 5 ล้าน 2ไปอีก3ตัว ได้อีก3ตัวไหมเนี่ย ไม่ได้แล้วโหจบ ได้อีกรอบ เดี๋ยวเก็บไว้รอราคาขึ้นก่อน93ครับ ไปต่อครับ โรนโดต้องมาครับโรนโด อันนี้ขอแสงหนึ่งแล้วนะครับเมื่อกี้ไม่ได้ขอแสงนะครับขอสักแสงหนึ่ง ไปนะ TOTY TOTY เอ้ย อังกฤษ กองหน้าแฮร์รี่เคนเฮ้ยโอ้ใช่เลยโอ้ ถูกจัด อุ้ย14 ล้านนี่ถือว่าเท่าทุนนะ ไปอีกสักรอบไหมไปนะครับอย่างแสบเลยครับไปดูเรียบร้อยมาครับขอแสงทีเดียวเหมือนเดิมครับทีสุดท้ายครับ เตะ93ถึง94 TOTY มา เยอรมันใครครับ CAM เฮ้ยวิ่งไว้ โอ้โหนี้น่าจะถูกแน่เลยอุ้ย10 ล้านเก็บไว้ก่อนครับ โอเคครับเดี๋ยวไปดู แลก3ทีได้เท่าไหร่ครับ ดูนะครับ10 ล้านอันนี้ก็ตีไปน่าจะประมาณ10 ล้าน20 ล้าน20 34 ล้านนะครับแต่ขายก็น่าจะโดนหักครับ โอเคครับ ลองไปแลกกันได้นะครับขอบคุณครับ